สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกลางน้ำสระกู่นะครับ บ้านกู่ ตำบลกู่นะครับผม อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เที่ยงนะครับ เที่ยงพอดีพี่น้อง โคตรร้อน แดดนี่สุดยอด ตากผ้า 10 นาทีก็แห้งแล้วผมว่านี่ แดดแรงมากครับตอนนี้ ทีแรกผมก็จำบ่ได้ว่าหม่องใดหม่องใด มันคือตรงไหน ทีแรกคิดว่าหม่องนี้เป็นอันทางขอนแก่นพู้นเด้แถวนี้ บ่แม่น เพราะว่าคิดออกแต่หม่องนี้หม่องเดียว แต่ว่า
ยามมื้อแลงก็สิมีร้านค้าแบบนี้
บ่แน่ใจ
ตำบักหุ่งไก่ย่าง
พอแต่ลงรถมาปุ๊บก็ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง มาเที่ยวก่อนนอนอยู่ใต้ท้องรถนะครับ เที่ยวนี้ไปนอนอยู่ข้างศาลา ข้างอันพิพิธภัณฑ์เพิ่น นี่ครับ ที่เก่าที่เดิม นี่เด้
อะไรนะคะ น้ำโค้ก
สองแก้วครับ น้ำสดชื่นนี้แล้ว ของเราน้ำหยังล่ะ เอา ถ้าซั่นก็เอาน้ำสีฟ้าอีกแก้วหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเดินชมบริเวณงาน
ทำอะไรคะ
สระกู่ สระกู่ นี่แหละครับพี่น้อง ทางเข้าทางเดียวนะครับ เกาะกลางน้ำสระกู่ บ้านกู่ ตำบลกู่ มันสิเป็นน้ำอ้อมไปนะครับ อ้อมไปพู้น อ้อมไปทางหลัง งอเข้ามาปั๊บนะครับ นี่ มันเป็นทางเข้าทางเดียวนะครับผม เข้าทางเดียวออกทางเดียว เพิ่นจัดให้ลอยกระทงนำครับพี่น้อง มีทางลงนะฮะ ลอยกระทงมื้อวานนี้นะครับ มื้อวานไผบ่ได้ลอยก็มาลอยมื้อนี้ก็ได้ ดูสิข้างหน้าเป็นยังไง เพราะว่ามาเที่ยวก่อนผมบ่ได้ย่างออกมาข้างหน้าเลยนะครับ อยู่แต่ทางใน อยู่แต่ข้างในอีหลีอีหลอ นี่พี่น้องปักหมุดมาเลยครับ พิพิธภัณฑ์ชาวกูย ผู้ใดสิมาเที่ยวงานมื้อแลงนะครับผม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ แล้วก็สิมีป้ายสาวน้อยอยู่ข้างหน้านะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับผม พู้นตรงเข้าไป มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วย ห้ามก่อเหตุทะเลาะวิวาทภายในบริเวณงาน อันเป็นเหตุให้ผู้จัดงานได้รับความเสียหาย ส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย ให้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย 500,000 บาท ป๊าด 500,000 บาท เวทีเราก็จะตั้งอยู่ฝั่งเดิมนะครับ ฝั่งเดิม นั่น เมฆเริ่มมาบังแดดแล้วพี่น้อง ไคแน่แต่มีเมฆนะครับ นี่ เมฆไหลมาแน่ ข้างในก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ว่าลักษณะน่าจะบ่ทันได้ขายนะครับ กำลังจะตั้งร้าน ข้างหน้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
กินบ่
สิออกไปกินบ่ล่ะ บ่รู้คือกัน อยากไปเข้าห้องน้ำมากตอนนี้ ปวดเยี่ยว ไปอยู่บ่
อยู่ไส
ป่ะ ข้าสั่งกลับก่อน เอาเงินทอน เงินทอน บ่ฮู้เขาเจ้าเว้าหยังวะ เว้าเขมรบ่ หรือเว้า สิหลายภาษาแท้ บ่ได้อยู่แถวนี้ บ่ฮู้จักภาษาเพิ่นดอก จักมีภาษาหยังแหน่เนาะ ผมนี่ฟังออกแต่ภาษาอีสานกับภาษาไทยเด้ครับ ครับ นี่ <laughs> บ่ได้ขี่ช้างแล้วครับ กางแต่ฮ่มซื่อๆ
หนูว่าคือสิบ่ได้ขี่ช้างเนาะค่ะ สิได้ขี่สองตัวนี่ล่ะคือ
สิได้ขี่ควาย เอาละครับผม ตอนนี้เวทีก็กำลังจะลงนะครับ กำลังจะลงเหล็กนั่งร้านเวที ห้องน้ำอยู่ข้างหลังน่ะ อยู่ข้างหลังนี่ นี่อยู่หลังพิพิธภัณฑ์นี่ เดินไปเลย จุงกะ อิหยังวะ จุงกะ หนุแมะแซมซาย คำทักทายเพิ่นหรือเปล่า อื้อหือ เอาละครับ เฮาพักอยู่ข้างในนี่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ